สวัสดีทุกๆท่านนะคะ MOR_RIN มาทำนายลัคนาราศีถัดไปก็คือลัคนาราศีธนูนะคะ ผลการทำนายมีผลตั้งแต่วันที่ สิบแปด มิถุนายนจนถึง สิบแปด กรกฎาคม ปี หกห้า นะคะ สำหรับชาวราศีธนูที่ผ่านมาถ้าคุณมีความอึดอัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องงานหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องการเงินนะคะ หลังจากนี้คุณจะได้รับอิสรภาพทั้งกายและก็ใจนะคะ คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณอยากทำนะคะ ความเครียดความวิตกกังวลทั้งหลายที่คุณมีอยู่มันจะหายไปนะคะ คุณจะมีโอกาสได้ไปพักผ่อนท่องเที่ยวให้คุณมีความสุขกายสุขใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกับคนในครอบครัวเพื่อนหรือแม้กระทั่งกับคนรู้ใจนะคะ ก็ถือว่าเป็นการไปชาร์จแบตนะคะ เพื่อกลับมาลุยโปรเจกต์ใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆที่คุณอยากทำนะคะ ขอแค่ให้คุณมีความกล้าหาญนะคะ ปัญหาไม่ว่าที่คุณเจอมันจะใหญ่แค่ไหนสุดท้ายมันจะผ่านไปได้ หรือโครงการที่คุณทำมันจะเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่หรือยากแค่ไหนสุดท้ายมันก็จะผ่านไปได้แล้วก็สำเร็จนะคะ นี่คือการทำนายลัคนาชาวราศีธนูนะคะ ถ้าคุณคิดว่านี่คือการทำนายดวงชะตาของชาวราศีธนู ขอให้คุณน้อมรับคำทำนายนะคะ เป็นกำลังใจให้MOR_RINโดยการกดถูกใจ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ขอบคุณค่ะ